ต้องแจ้งผู้โดยสารก่อนว่าประตูมีทางเดียวนะคะ ทางออกทางเข้า
คือถ้าเกิดอะไรขึ้นมาคือผมต้องออกคนสุดท้ายใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่รู้หรอกว่าที่นี่เขามีดีดตัวออกนะ
จริงปะ
ใช่กดปุ่มปุ๊บปุ้งออกไปเลยใช่อยู่ลงทะเลเลย
ปึ้งเลย โอ้โห ได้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 
Mixture full rich
Mixture push
ตอนที่เขาเตรียมตัวเราก็
Starter engage นะคะ
เซลฟี่กันก่อนนะครับ
อ่าเออเออ
โอเคเคลียร์นะคะทุกคนค่ะ
เคลียร์ครับ
ออกออกจากอีนี่นะ โอ้แล้ว ค่ะ
push and and turn ดันหน่อยดัน ดัน
คน
กับร้อยห้าสิบโอ๊ต ไป right
แบบเซต
แบบเซตอ่าดึงมา มันจะมีสาม step ใช่ไหม
one
one
two three
อ่า ใช้ step สอง
อ่ะโอเค
อ่าหนึ่งสอง West Ocean Hotel Foxtrot Echo Request Taxi
โอเค
Foxtrot Foxtrot Echo clear taxi line up runway three four via Bravo ครับ
นี่
Line up three four via Bravo Foxtrot Echo อ่า
เอาไปก่อน
เราใช้รันเวย์ three four อ่าตอนนี้เรากำลังแท็กซี่ไปที่รันเวย์หนึ่งหกใช่ไหมเราต้องไปสามสี่
สามสี่
ขึ้นมาด้านนี้
โอ้โว้โว้ข้างหลังโอเคไหมคะ
เอาโอเคครับ ฟังฟังอยู่
สบายดีนะคะหายใจเข้าไว้นะคะ
อ่าโอเค
กฎการบินเขาบอกว่าแท็กซี่ห้ามเร็วกว่าอะไรนะคะ
คนเดิน
ห้ามเร็วกว่าคนเดินใช่ไหม
อ่าน็อตไฟน็อต
ไป
คนเดินเร็ว คนเดินเร็ว อ่า แล้วก็สายได้เลย อ่า อ่า ให้ตรง center line
Destination traffic Hotel Sierra Foxtrot Foxtrot Echo uh, take off runway three four straight out. Destination traffic.
Foxtrot Foxtrot Echo clear for three four
จะ for take off
Destination traffic uh, Hotel Sierra Foxtrot Foxtrot Echo clear for take off runway three four.
Power แม็กฐานพร้อม
โอเคไปสุดนะคะ หนูเหยียบเบรกไว้ก่อนนะคะ
อ่านะสุดอ่าเบรกโฮโอเค เบรก release อ่าส้นเท้าอยู่ที่พื้นได้เลยนะเต้ถูกต้อง correct speed check
ไปค่ะ
อ่านด้วย forty
โฟตี้ค่ะสี่สิบนะคะ
อ่า
ห้าสิบห้า rotate นะคะ
fifty โอเค rotate หนึ่งโฮ
โอ้
บินเร็วมาก
five hundred feet left to Sierra Point ออกแม่น้ำท่าจีน ตรงหน้าเราแม่น้ำท่าจีน ก็คือสมุทรสาครน่ะ
Oxygen two five descend to one thousand feet Q N H one zero zero seven.
โอเค เบส
คือแม่น้ำท่าจีน แต่เห็นปะเห็นปะข้างล่างคือแม่น้ำท่าจีน
นะครับ เป็นแม่น้ำเหรอนึกว่าเป็น
ปากแม่น้ำจนมันออกมาจากอ่ามันลงอ่าวไทยไง
เอเลยอะ อ๋อครับ
Five mile altitude below proceed to northeast.
อ่าด้านขวาเนี่ย
เมื่อกี้เราคุยกับใครอะครับ
control ครับ
เป็น
เขาจะอยู่ที่ทุ่งมหาเมฆ
อ๋อ
control เครื่องเครื่อง
คือเราต้องเราต้อง report ว่าเรา
ใช่ใช่
Layer Thai one eight four contact control one two eight decimal one ค่ะ
คือปกติเนี่ย Bangkok Approach อะมันก็จะมีไว้สำหรับแบบเราต้องแจ้งเขาว่าเราอยู่ตรงไหน เราทำอะไรเราจะไปไหน เพื่อที่ว่าเขาจะได้จัดการแบบระบบจราจรได้ทางอากาศอะไรอย่างเงี้ยคือบอกคุณผู้ชมไปแล้วไงว่าวันนี้จะไม่กรี๊ดอะ
อ่า ได้เอาเลยงั้นเอียงเอง
อ่าลุยเลยครับ
ชอบแค่ไหนก็เอียงแค่
เออ steep turn เนี่ย เราก็ต้องรักษาความสูงไว้ใช่ไหม altitude ไว้นะ
อ่าได้ ได้เอาเลย
โอ้ตายละเหนื่อยเลย
เอาเอียงแค่ไหนก็ไม่ทำเองจะไม่กลัวหรอกทำเองอ่ะจ้าลุยเอง นะทำเองก็จะรู้เอง อ่ะ มาทำได้
เออ
อ่าดึงไว้เล็กน้อย ดึงหน่อยอ่า
Seven three four contact Bangkok Control one two zero decimal five สวัสดีค่ะ
ดึงไว้ เอานิดหน่อย
ไม่เอาอะไรทั้งนั้นอะครูขึ้นลงอะไม่เอาเลยอีสตอเนี่ยครูไม่ไม่
ไม่ได้สตอน
เอาเลยค่ะครู
เหมือนเราเป็นนกเลย
เอานกครูไม่เอานกไม่เอาโอ้โหครูไม่เป็นนกไม่เป็นนก ไม่เป็นนกไม่เป็นนก
เออเป็นนกมันเป็นยังไงวะ
เขาเรียกเบิร์ดบัต นะ
ครูครูบอกเลยนะว่าหนูอ่ะมีสิทธิ์ครูพอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาแค่นี้แหละครูเอาแค่นี้เลยเอาแค่นี้เอาแค่นี้
คืออะไรที่ทำให้คริสคริสเขากรี๊ดอ่ะมันอยากรู้
โอ้
แล้วเหรอ
จอร์จทำเป็นพูดเราอ่ะ เออ เราอ่ะ เก่งไง
ไอไอไอสตอนี่คืออะไรไหนๆก็มาแล้วมันไม่สักหน่อยเหรอบินครั้งแรกกับน้องฟ้าก็รู้สึกว่าน้องน่าจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเออทำให้ใจสั่น
โอ้จอร์จ หนูจะไม่ให้เสียชื่อ เพราะว่าหนูอ่ะเป็นศิษย์พี่คริส
ใช่ ใช่
หนูต้องนำชื่อเสียงพี่คริสมาให้แบบ
อ่า
เออ จอร์จเธออย่าทำเสียชื่อนะ
เอาแล้วนะเริ่มแล้วนะ
เอาเลยครับ
Oh my goodness Oh my goodness ครูเอาเต็มที่เลยหนูไม่เอาหนูไม่เอาหนูไม่เอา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 
ไอ้ยังไม่มีเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่าเดี๋ยวเราก็ผ่อน power ประมาณนี้
โอ้ตายละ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 
ประมาณ ตอนก็จะดังกัน ไอ้ครั้งไหม
เอาเอาอีก One more time. One more time. Please, one more time.
ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้าย
เอาสุดท้ายเอาสุดท้ายเอาสุดท้าย
ครั้งสุดท้าย
เฮ้ย
Alright.
เฮ้ยดิ
ต้องต้องมองข้างล่างด้วย
ยกยก
Don't don't close your eyes.
โอ้
Look at look look at me.
ยก
Go.
ครูเอาแล้วเอาแล้วครูหนู
Okay.
พอตาม
Wow.
ครูครูครูหนูขอร้องนะครูพ่อครู
โอเค
โอเคครู
โอเคเอาโย control you have control
I don't have control.
Control, Captain.
Captain
Captain, take the controller.
คนดูคนดู
control control
ครูครูคือเหงื่อเนี่ยมันไหลหยดไปถึงเท้าแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยครูโอ้แต่ละแต่ละแต่ละ
have control
โอ้ครูแล้วครูจะตกทำไมหนู
landing ไง
อาจจะแรงเลยเหรอ
เนี่ยในสนามเหรอ landing แล้ว
โอ้สติยังไม่กลับมาเลยนะครู
เอากัปตันต้องกลับมาให้เร็ว
เฮ้ยกัปตันเออ
เออกับ
ลูกเรือต้องฝากชีวิตไว้
ลูกเรือใช่ อ่าอย่างนั้นแหละโอเคส่วนเนี้ยแหละที่ไว้เงี้ย ต้องถูกต้อง
ไอไอเดนนะ
อ้าว idle แล้วอ่าสวยงามอ้าว flare ปุ๊บเยี่ยมอ้าวเงยท่า touchdown touchdown เนี่ยโอเคไหมการ control อย่าเพิ่งเบรก ไม่ต้องเบรกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็ทำได้แต่ไม่ค่อยจะทำ
เออทำได้แต่ไม่
That, that was really soft landing.
อ้าว เบรก
That was really good.
อ่าโอเค ไหม
That was really good.
passenger
นี่ตอนแรกคือพูดตรงๆเลยว่า expect ว่าแบบหัวฉันจะชนตรงนี้อยู่แล้ว
Foxtrot Foxtrot Echo clear for taxi line up runway three four via Charlie ครับ
One two one one สวัสดีครับ Private three seven one.
ค่อยๆดึงดึงต่อเนื่อง อ่านั่นแหละโอเค อ่า
ให้พี่บอสเลือกระหว่างเซสนากับไพเปอร์ พี่บอสชอบอะไร
ไฮเปอร์
ใช่ครับผม
ชอบเซสนาด้วยเหรอ
ใช่
เรา โอเคอ้าวดึงซ้ายเบรกดึง
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้โหเบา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 